กับ Lenovo Vibe K ห้า นะฮะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกันครับ ราคาเปิดตัวมาที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะฮะ ความละเอียด เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ใช้ชิป Snapdragon สี่หนึ่งห้า นะฮะ มีเป็นชิปแบบ แปด แปด แกน Octa Core นะฮะ ความเร็ว หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ มาพร้อมกับ แรม สอง กิกะไบต์ นะฮะ มีหน่วยความจำภายใน สิบหก กิกะไบต์ ด้วยกันนะครับผม สำหรับกล้องเนี่ยมาพร้อมกับกล้องถ่ายภาพความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็มีโหมดนะฮะ Face Detection Auto Focus นะครับ ถ่ายจับโฟกัสได้รวดเร็วนะครับผม แล้วก็มีกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกันนี้ก็รองรับทั้ง สามจี สี่จี นะฮะ รองรับการใช้งาน Dual SIM ด้วยนะครับผม ใช้งานได้ สอง ซิมเลยเนาะ แล้วก็มีในส่วนของเรื่องของระบบเสียงครับ มาพร้อมกับระบบเสียง Dolby นะฮะ Dolby Atmos นะฮะ ก็ใครสนใจมือถือราคาครึ่งหมื่นนะครับ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ด้วยสเปคที่ใช้งานระดับเริ่มต้นได้ดีเลยทีเดียวครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Lenovo Vibe K ห้า โดย LG G ห้า se ที่วางจำหน่ายเนี่ยจะเป็นรุ่นนะฮะ รุ่นที่ย่อมเยาวกว่า LG จี ห้า ตัวหลักนะครับ โดยจะปรับสเปคเล็กน้อยนะฮะ โดยเปลี่ยนมาใช้ชิป Snapdragon หกห้าสอง นะครับ แล้วก็ RAM สาม กิกะไบต์ ด้วยกันครับ แต่ความสามารถอื่นเนี่ยจะเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง LG จี ไฟว์ เต็มๆเลยฮะ กับในส่วนของกล้องนะฮะ กล้องคู่เลนส์วายนะครับผม ก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือครับ บอดี้โลหะนะฮะ สามารถถอดในส่วนท้ายเนี่ย ถ้าใครดูคลิปรีวิวใน Whatphone TV ไปแล้วน่าจะรู้นะครับว่ามันสามารถถอดออกมาเปลี่ยนแบตแล้วก็ใส่อุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ด้วยนะครับ ใหม่ล่าสุดนะฮะ OPPO F1 Plus นะครับ ซึ่งอภิมหากล้องหน้าฮะ กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ มีค่ารูรับแสงกว้าง เอฟ สองจุดศูนย์ นะฮะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นบอดี้โลหะครับ สวยงามนะฮะ ทนทานนะฮะ สำหรับหน่วยประมวลผลเนี่ยจะเป็น ซี พี ยู Helio พี สิบ นะครับ แล้วก็มาพร้อม RAM สี่ กิกะไบต์ ด้วยกันนะฮะ แล้วก็มีหน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ กิกนะฮะ เพิ่มเมมได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับ OPPO นะฮะ F1 Plus แล้วก็ขาดไม่ได้ครับกับตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมนะฮะสำหรับมือถือยุคใหม่ๆฮะสำหรับ Fingerprint Scan หรือ Sensor Scan ลายนิ้วมือนะครับ ก็สามารถปลดล็อกหน้าจอนู่นนี่ได้อย่างรวดเร็วนะฮะสำหรับ OPPO F1 Plus นะครับ เปิดตัวมาที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ มีรุ่นใหม่ของทางบูธนี้นะฮะ ก็คือเจ้า vivo V สาม Max นะฮะ บอดี้โลหะครับ สวยงามนะฮะ จุดเด่นของมันมาพร้อมกับหน้าจอ Full เอช ดี ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะ รองรับการใช้งาน สอง ซิม รองรับ สี่จี นะครับผม มาพร้อมแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์นะฮะ สำหรับ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นชิปเซ็ต Snapdragon นะฮะ หกห้าสอง เป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็มี RAM ถึง สี่ กิกะไบต์ ด้วยกันนะฮะ สำหรับหน่วยความจำภายในเนี่ยจะมีความจำอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ ด้วยกันนะครับ อ๋อ ลืมนิดนึงราคานะฮะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับมือถือบอดี้โลหะนะฮะ ซี พี ยู Octa Core นะครับ กล้อง กล้องเท่าไหร่เอ่ย กล้อง สิบสาม ล้านนะฮะ กล้องหน้า แปด ล้าน มีระบบสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับสำหรับ vivo V สาม Max นะครับนะฮะ Asus Zenfone Go TV นะฮะ อย่างที่เห็นว่าเรากำลังดูดิจิตอลทีวีอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันรองรับการรับชมดิจิตอลทีวีในตัวนะฮะไม่ต้องพึ่งพาอินเทอร์เน็ตเลยนะครับสำหรับสเปคของมันคร่าวๆเนี่ยมันมาพร้อมกับชิป Intel Atom นะฮะมี RAM สอง กิกะไบต์ นะครับมีหน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ ด้วยกันนะครับผมสำหรับหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะมีกล้องนะฮะกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับกล้องหน้าความอ่านิดนึงมีอ่าแฟลชนะฮะแบบ Dual แอล อี ดี นะครับแล้วก็เป็นแบบ True Tone ด้วยฮะมี สอง สีด้วยกันนะครับสำหรับแฟลชนะฮะแล้วก็ปุ่มควบคุมด้านหลังเหมือนเดิมนะครับสำหรับบอดี้เนี่ยการดีไซน์จะเป็นแบบเดียวกับตระกูล Zenfone ทั่วๆไปนะฮะ แล้วก็กล้องหน้าครับความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะฮะแบตเตอรี่ความจุ สามพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับ สี่จี รองรับการใช้งาน สอง ซิมนะฮะ Meizu นะฮะ เอ็ม ทรี Note ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเปคนะฮะเป็นรุ่นที่เป็น แรม สาม กิกนะครับ รอม สามสิบสอง กิกะไบต์นะฮะก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอ Full เอช ดี ครับความขนาดเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วนะฮะแล้วก็มีในส่วนของปุ่มโฮมนะฮะที่มีรองรับการสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ อ่ะพูดเรื่องกล้องนิดนึงนะฮะกล้อง สิบสาม ล้านนะฮะตัวนี้กล้องหน้า ห้า ล้าน ถือเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะฮะในราคาเบาๆนะครับสำหรับมือถือจอใหญ่บอดี้โลหะนะครับ กับ Wiko U Feel และ Wiko U Feel LITE นะฮะซึ่งจริงๆนะบอดี้หน้าตาเนี่ยคล้ายกันเลยเรียกว่าเหมือนกันเลยดีกว่าแต่ในส่วนของ U Feel เนี่ยจะเป็นรุ่นใหญ่นะฮะรุ่นเต็มนะฮะหน้าจอขนาด ห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู Quad Core นะฮะความเร็ว หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะฮะเป็นรุ่นที่มาพร้อม แรม สาม กิกนะครับแล้วก็มีหน่วยความจำภายใน สามสิบสอง กิกะไบต์ด้วยกันนะฮะในส่วนของกล้องเนี่ยเป็นกล้องความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลนะฮะ ครับพร้อมแฟลชหนึ่งดวงนะฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็ ในส่วนของระบบปฏิบัติการเนี่ยจะสดใหม่นะฮะมาพร้อมกับ Android หกจุดศูนย์ Marshmallow นะฮะแล้วก็จุดเด่นอีกจุดนึงนะฮะก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่ทำให้ U Feel มีความแตกต่างนะฮะด้วยราคาเปิดตัวมาเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับมือถือ Wiko U Feel นะครับผม ครับอ่ะแอบมาดูกันที่ฝาแฝดรุ่นน้องนิดนึงนะฮะ U Feel LITE ตัวนี้ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ มันจะปรับสเปคลดลงมาหน่อยนะฮะจาก ในส่วนของ แรมเนี่ยตัวรุ่นใหญ่จะเป็น แรม สาม กิกตัวนี้เป็น แรม สอง กิกนะฮะแล้วหน่วยความจำภายในเหลือ สิบหก กิกะไบต์นะครับในส่วนของหน้าตาขนาดเนี่ยเหมือนกันหมดเลยแล้วก็ยังคงรองรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเหมือนกันนะครับผม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ปรับสเปคลดลงมานะฮะก็ในส่วนของกล้องนะฮะ กล้องถ่ายภาพเนี่ยจะเหลือ แปด ล้านพิกเซลนะครับผม เรียกได้ว่าถ้าเกิดอยากใช้งานในราคาย่อมเยาลงมานิดนึงนะฮะก็เลือกใช้ U Feel LITE นะครับกับราคา สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท